ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ ยี่สิบหก นะครับ เราก็จะมาทำความเข้าใจโครงสร้างภายในของชิป ซี วาย หกสองสองห้าหก นะ ซี วาย หกสองสองห้าหก ถ้าเราดูจากรูปในนี้ก็คืออ่าเป็น เอส แรม นะครับ ขนาด สอง สามสิบสอง กิโลคูณ แปด บิต นะครับ รวมแล้วก็คือ สามสิบสอง กิโลไบต์ นะครับ สามสิบสอง กิโลไบต์เนี่ย เรา ซูมเข้าไปข้างในนะครับ ของเจ้าตัวโครงสร้างของชิปเนี่ย เราก็จะเห็นเป็น array ของหน่วยความจำของเซลล์หน่วยความจำนะครับ สามสิบสอง เค ก็ย่อมาจาก สอง กำลังเท่าไหร่ครับ สามสิบสอง สอง กำลัง ห้า เค ก็คือโทษ สอง อ่า สองกำลัง ห้า คูณ สองกำลัง ห้า คูณ สองกำลัง สิบ คูณด้วยไบต์ก็คือ สองกำลัง สาม นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลัง สิบแปด บิต โอเคไหมครับ สอง ยกกำลัง สิบแปด บิต ก็คือ สอง กำลัง เก้า คูณกับ สอง กำลัง เก้า นะ สอง กำลัง เก้า ก็คือใคร ก็คือ สอง กำลัง ห้าร้อยสิบสอง ตัวนี้นี่เอง นะครับ ในนี้ก็คือมีเซลล์หน่วยความจำทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง เส้น คูณกับ ห้าร้อยสิบสอง คอลัมน์ นะครับ โดยที่จุดตัดของเส้นทั้งหมดแต่ละเส้นก็คือ หนึ่ง เซลล์ นะ จุดตัดก็คือ หนึ่ง เซลล์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเราป้อน address เข้าไปนะครับ สอง กำลัง เก้า ก็คือมาจากไหน เก้า ก็คือจำนวนบิตที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เอ สอง จนถึง เอ สิบ ก็คือทั้งหมด เก้า บิต นะ แล้วก็ ข้างล่างอีก นะ สอง กำลัง หก นะครับ เพราะเรา ปล่อยสัญญาณออกมาทีละ ทีละ แปด บิต นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหลือตรงนี้แค่ หก บิต โอเคนะ สอง แปด ก็คือ สอง กำลัง สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปในรายละเอียดในสไลด์ถัดไปนะว่าแต่ละบิตนั้นทำงานอย่างไร มีโครงสร้างอย่างไร โอเคนะครับ ในสไลด์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะจากรูปทางขวา นะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปนะครับ แต่เราลดขนาดลงหน่อย เพราะว่า ห้าร้อยสิบสอง คูณ ห้าร้อยสิบสอง นี่มันยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็ลดขนาดลงให้เหลือ เท่าไหร่ครับ สี่ เซลล์คูณ สี่ คอลัมน์ นะครับ สี่ แถว นะคูณ สี่ คอลัมน์ โอเคไหมครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าแต่ละแถวแต่ละแถวเนี่ยมันทำงานอย่างไรก่อนนะครับ ก็คือ สี่แถวก็จะใช้ address ขนาดสองบิต เพราะว่าสองกำลังสองได้สี่ นะครับ ในขณะที่สี่คอลัมน์เราก็ใช้ address สองบิตเหมือนเดิม ก็คือสองกำลังสองก็จะเท่ากับสี่ ดูนะ ถ้าเราป้อนรหัส address ศูนย์ศูนย์เข้าไปนะครับ row ที่ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง นะ ถ้าเราป้อนรหัสศูนย์ศูนย์เข้าไปใน เอ สอง และ เอ สาม คอลัมน์ที่ศูนย์ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะครับ จุดตัดก็คือคอลัมน์นี้ตัดกับแถวนี้ นะครับ เซลล์ศูนย์ศูนย์ก็จะ ทำงาน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าสัญญาณคอลัมน์ และสัญญาณ row เนี่ยเมื่อเป็นหนึ่งทั้งคู่ นะครับ นะมันจะทำให้เซลล์ตัวนี้ทำงานอย่างไร นะครับ มันจะทำให้เซลล์ตัวนี้ทำงานอย่างไร ก็คือเมื่อเป็นหนึ่งทั้งคู่ก็คือเปลี่ยนจาก ศูนย์เป็นหนึ่ง เห็นไหมครับ เปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งก็คือตัวนี้ก็เหมือนมีสัญญาณ clock เกิดขึ้น นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะถ้าเราทำการอ่าน นะครับ อ่านแล้วก็ใส่ศูนย์เข้าไป เห็นไหม read bar ก็ขานี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะครับ อ่า read bar นะครับ งั้นขานี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ นะ ศูนย์ and กับศูนย์ and กับอะไรก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น อ่า เจ้า buffer ตัวนี้ นะครับ ก็จะ โทษอ่า read ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ โทษเราต้องใส่หนึ่งเข้าไป นะครับ เราต้องใส่หนึ่ง นะตัวนี้จะกลายเป็น read bar ก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วมาเจอตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้สัญญาณเป็นหนึ่งนะเพราะฉะนั้น Q ก็จะมี ข้อมูลไหลออกมาได้ นะครับ เราเก็บอะไรเอาไว้สัญญาณ Data ก็จะไหลออกมา โอเคไหมครับนะคอลัมน์เป็นหนึ่ง row เป็นหนึ่ง read เป็นหนึ่ง นะครับ read bar ก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์เจอ bubble ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น bubble เมื่อเป็นหนึ่งตรงนี้ นะทุกอย่างเป็นหนึ่งหมด เพราะฉะนั้นเจ้า buffer ตัวนี้ก็จะทำงาน นะครับ ถ้าขาตัวนี้เขาเรียกว่าขา control นะตัวนี้เรียกว่าขา control เพราะฉะนั้นเมื่อ control เป็นหนึ่ง out ก็จะเท่ากับ Q นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเขียนในสไลด์ถัดไป นะครับ